รู้ให้ไวดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
แหมจบแล้วไม่รู้ว่าการจบครั้งนี้เป็นเพราะว่าอิทธิฤทธิ์หรือเปล่าอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่โสระภ
หือ เอีอ
<laughs> จำได้ไหมตะเคียนทองทิพย์อ่ะ
<chuckles> อาๆๆๆ
จริงๆเป็นไม้มะค่าแต้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่บ้านลุงพลน่ะตอนนี้แสดงอิทธิฤทธิ์แล้วค่ะเพราะว่าศาลจังหวัดมุกดาหารพิพากษาจำคุกลุงพล4
อา นั่นไง
เดือน
โอ้โฮ
ปรับ 6,666 กับอีก66 สตางค์ นี่ค่ะเนี่ยโทษจำคุกรอลงอาญานะคะแต่ว่าคดีนี้ก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้วเนาะ
<chuckles> ครับ อาในชั้นนี้นะ
นะ ในชั้นนี้
อา
ยกเว้นแต่ว่าถ้าลุงพลเองเนี่ยอยากจะไปอุทธรณ์อะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าเมื่อวานนี้ลุงพลเขาก็ไปกับคู่ใจของเขาแหละ
อุทธรณ์กันต่อหรือเปล่า ครับ
ป้าแตนนะ
อืม
เดินทางไปพร้อมกันนะคะที่ศาลจังหวัดมุกดาหารไปฟังคำพิพากษาคดีที่ครอบครองไม้หวงห้ามก็คือไม้มะค่าแต้โดยไม่ได้รับอนุญาตมีคนไปให้กำลังใจค่ะไม่ว่าจะเป็นตาชาญหลาโพก็พ่อตาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีป้าแตนเนาะ
อืม
คู่ทุกข์คู่ยากมียูทูบเบอร์หลายคนเลย
อืม
ไปให้กำลังใจไปส่งกัน
อ้อ
คือศาลจังหวัดมุกดาหารก็พิพากษานะคะโทษจำคุกลุงพลเนี่ย4 เดือนอย่างที่บอกไปแล้วก็ปรับอีก
ครับ
6,000 กว่าบาทนี่แหละซึ่งโทษจำคุกเนี่ยรอลงอาญาเอาไปก่อน1 ปี
อืม
แต่ให้ริบไม้ของกลางเป็นของหลวงต่อไป
ครับ
ก่อนหน้านี้ลุงพลเคยออกมาระบุว่า ไม่ได้ไปตัดไปโค่นมานะ
อืม
คือไม้เนี่ย ไหลมาตามน้ำจากภูเขาแล้วก็มาติดที่คลองข้างบ้านของลุงพล
ครับ
ณตอนนั้นเข้าใจว่าต้องเป็นไม้ตะเคียนทองแน่ๆ
อา
ก็เลยเอาขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ตั้งเป็นศาลเจ้าแม่โสระพีอยู่ที่ข้างบ้านของลุงพล
ครับ ครับ
เป็นแลนด์มาร์คเลยนะ
อาใช่
แลนด์มาร์คของบ้านกกอกเลยนะ
ใช่
แต่ทีนี้ยังไงคะชาวบ้านเนี่ยพอได้ยินข่าวเนี่ยโอ้มีความเลื่อมใสไปกราบไปไหว้ไปขอโชคขอลาภจำนวนมากเลยบางคนก็ได้อาชีพใหม่
เออ
อาชีพรำแก้บนอะไรแบบนี้จริงขายเนี่ยของแก้บนขายพวงมาลัยอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้
อาจริงๆๆ อุ๊ยบางคนไปขายส้มตำอยู่แถวนั้นน่ะ
รวยไปก็มีนะ
จริง
แต่ว่าทีเนี้ยเขาจะรีบไปแล้วนะ
เออ
จะไม่ให้อยู่ตรงนี้แล้วนะ
<chuckles> เออใช่
อาจจะไม่มีอาชีพกันแล้ว
ศาลท่านยึดนะ
ท่านเยอะเพราะว่าเขาเข้าไปตรวจสอบไงปรากฏว่าเป็นไม้ตะเคียนทองทิพย์
ครับ
ไม่ใช่ของจริงมันคือไม้มะค่าแต้แต่ก็ผิดอยู่ดีเพราะเป็นไม้หวงห้าม
เออๆๆ ใช่
คือมันมีความผิดนะคุณจะไปครอบครองไม้หวงห้ามและอ้างว่ามันจะมาลอยติดข้างบ้านหรือมันไหลมาจากไหนยังไงอ่ะไม่ได้
อืม
มันมีความผิดตามพรบป่าไม้อะค่ะปี 2484 ตามมาตรา 69 โทษจำคุกสูงสุดถึง 5 ปีเลยนะ
ครับ
ปรับเนี่ยไม่เกิน 50,000 บาทก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็แจ้งความกันแล้วก็นำไปสู่การพิพากษา
อืม ใช่
ในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ทางป่าไม้ท่านก็ทำตามขั้นตอนนะฮะ
ถูก
มีไว้ปุ๊บมีความผิดก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ค่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม